สำหรับในคืนวันศุกร์ที่ผ่านมานะครับดัชนีเฉลี่ยอุตสาหกรรมดาวโจนส์นั้นปรับตัวปิดบวก 1.18% S&P 500 ปรับตัวปิดบวก 1.26% และ NASDAQ นะครับปิดตัวเข้าสู่แดนบวกไป 1.99% ครับ โดยในส่วนของดัชนีหุ้นทั้ง 3 ตัวนะครับปรับขึ้นอย่างแข็งแกร่งนำโดยดัชนี NASDAQ ที่พุ่งขึ้นเกือบ 2% โดยได้รับแรงหนุนจากหุ้น Apple ที่พุ่งขึ้น 6% หลังจากประกาศซื้อหุ้นคืนมูลค่าสูงสุดเป็นประวัติการณ์ถึง 1.1 แสนล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียวครับ กระทรวงแรงงานสหรัฐนะครับได้มีการเปิดเผยตัวเลขการจ้างงานนอกภาคการเกษตรเพิ่มขึ้นเพียง 175,000 ตำแหน่งในเดือนเมษายนต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 238,000 ตำแหน่งส่วนอัตราการว่างงานนั้นปรับตัวสูงขึ้นสู่ระดับ 3.9% สูงกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้ที่ระดับ 3.8% ครับ ข้อมูลการจ้างงานที่ต่ำกว่าคาดการนั้นก็กระตุ้นให้นักลงทุนนั้นปรับเพิ่มคาดการณ์ที่ว่าเฟดนั้นอาจจะเริ่มปรับลดอัตราดอกเบี้ยลงครั้งแรกในเดือนกันยายนนี้ครับ นี่เป็นสถานการณ์ที่น่าจับตามองนะครับนักลงทุนส่งผลให้ราคาทองคำและราคาน้ำมันดิบนั้นปรับตัวสูงขึ้นในช่วงที่มีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจแต่ท้ายที่สุดแล้วราคาน้ำมันดิบนั้นก็ปิดตัวเข้าสู่แดนลบกันไปนะครับนักลงทุนครับเพราะว่ายังมีปัจจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่ต้องกังวลใจยกตัวอย่างเช่นเรื่องการเจรจาระหว่างสงครามอิสราเอลกับทางฝั่งของฮามาสนั้นยังอยู่ในช่วงของการเจรจานะครับในช่วงของวันศุกร์ที่ผ่านมามีแนวโน้มว่าทั้งสองฝ่ายจะสามารถเจรจากันได้ก็เลยทำให้ราคาทองคำกับราคาน้ำมันดิบนั้นปรับตัวลดลงครับแม้ว่าจะได้รับแรงสนับสนุนจากตัวเลขเศรษฐกิจก็ตามแต่ทีนี้ครับนักลงทุนครับในวันอาทิตย์ก็มีการรายงานเข้ามานะครับว่าฮามาสเผยว่าการเจรจาสงบศึกกับอิสราเอลนั้นไม่มีความคืบหน้าอิสราเอลยันไม่หยุดยิงถาวรครับ กลุ่มติดอาวุธฮามาสนั้นมีการเปิดเผยกับสำนักข่าวซินหัวว่าการเจรจาสงบศึกกับอิสราเอลในวันเสาร์ที่ 4 พฤษภาคมนั้นไม่มีความคืบหน้าแต่อย่างใดโดยแหล่งข่าวระบุว่าการเจรจาเผชิญกับอุปสรรคเนื่องจากอิสราเอลยืนกรานว่าจะไม่มีการยุติการโจมตีอย่างถาวร สำนักข่าวซินหัวรายงานว่าฮามาสนั้นเรียกร้องให้อิสราเอลถอนกำลังออกจากฉนวนกาซาและก็ยุติความขัดแย้งโดยสมบูรณ์ซึ่งเป็นไปตามเงื่อนไขที่อิสราเอลไม่ยอมรับก่อนหน้านี้สำนักข่าว อัลอาราบิยานะครับได้มีการรายงานว่ากลุ่มติดอาวุธฮามาสนั้นตกลงที่จะปล่อยตัวประกัน 33 รายในระยะแรกของการทำข้อตกลงหยุดยิงกับอิสราเอลจากจำนวนเบื้องต้น 20 รายตามข้อเรียกร้องของอิสราเอลครับ ทั้งนี้ตัวแทนของกลุ่มฮามาสได้เดินทางมาถึงกรุงไคโรเมื่อวันเสาร์เพื่อเจรจากับผู้ไกล่เกลี่ยของอียิปต์ถึงความเป็นไปได้ของการบรรลุข้อตกลงสงบศึกในฉนวนกาซาซึ่งอาจจะนำไปสู่การปล่อยตัวประกันบางส่วนครับนี่คือสถานการณ์ที่มีการรายงานเข้ามานะครับในช่วงวันเสาร์อาทิตย์ขอบพระคุณครับ สนับสนุนโดย XM ตอนนี้มีบัญชีแบบ Swap ฟรีค่า spread ถูกนะครับนักลงทุนซึ่งก็คือบัญชีแบบ Ultra Low และที่สำคัญบัญชี Standard ทั่วไปยังสามารถรับโบนัสได้สูงสุดถึง 1,500 US ดอลลาร์เลยทีเดียวใครสนใจเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์นะครับ XM นั้นยังเป็นผู้สนับสนุนในเรื่องของการศึกษาด้วย ซึ่งก็จะมี Live Education ให้นักลงทุนได้ทำการศึกษาตั้งแต่ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเลยนะครับรายละเอียดแล้วก็คลาสเรียนออนไลน์จะอยู่ที่หน้าเว็บไซต์ XM ด้วยเช่นเดียวกัน ยังไงก็ขอเรียนเชิญทุกคนเลยนะ ใครก็ตามที่เป็นลูกค้าของ XM อยู่ เรียนฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยครับ หากว่าคุณมีความสามารถมากเพียงพอ Interstellar อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับเข้าร่วมการแข่งขันการเทรด โดยใช้บัญชี demo เพื่อแข่งรับรางวัลเงินสดจริงมูลค่ารวมกว่า 6,000 US ดอลลาร์แล้วแจกให้กับนักลงทุนในทุกๆเดือนเลยนะครับ โดยรอบแรกนั้นจะเป็นการแข่งขันประจำเดือนพฤษภาคม เริ่มตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคมถึง 25 พฤษภาคมนี้ รายละเอียดอยู่ตรงแคปชั่นแล้วใครสนใจ และมีความสามารถมากเพียงพอ อย่าลืมนะครับ เข้ามาร่วมกันเยอะๆขอบคุณครับ